หล่อไม่หล่อมันจะเกี่ยวกันหล่อเพื่อนนะ กูตึงไม่หล่อกับเด็กมหาลัยกูทำรำมาเลยกูแล้วแหละ ทำเปลือกูลักรถมาเลยอ๋อ รำเลยวันนั้นอีเจ้ามันรำเลย ร้อยจริงมึงนะ ชอบกับเด็กก็ไม่รักนี่กูรักจริงนี่เกี่ยวกับว่าถึงแน่นอน ควรไม่ล่อจริงเกี่ยวกูยอมรับว่าควรพ่อก็ไม่ห้ามแม่ก็ไม่ห้ามใช่ไหมแกแต่ควรอยู่ติดจะเด้โด จะเด้ คนเราจะเด้นี่ทำเรื่องดีหมดมึงจำไหมนะ
ล้ม
มึงเลยไอ้แตงโมตอนนั้นบอกว่าโตหากูจำวันกูไม่ทำใจอย่างแม่มเป็นลมกินยานอนหลับเลยเห็นไหมลูก
เนี่ย
ประจดเลย
อ๋อ
เดี๋ยวก้าวกินไหม แกงโบน้อยหัวหน้าเอกนั่งมันแน่
ต้องสองข้างเลย
มันแควนมึงไอ้ตองอ้าว อยู่ไม่ไหวเลยเพื่อนว่า ไม่อัปเดตเลยมึงนะ แกงโบมันแควนมึงอ่ะ ได้กันกี่คนแล้วตอง ไอ้ได้มันมาได้ตีมาแต่กูจูไปแล้วแล้วแหละ แค่น้อยหน้าตาตาตันเนี่ยโอ้โห กูไม่กี้กูตู้กูเรียกเขาไว้แล้วก็ทำเท่าไรกูละ แต่ไม่กูมาผมบ่สู้มันหนังแรกก็ไอ้จองเพลงกูมาเฮ้ยกูจูเปอร์จูเปอร์ เย้ยเย้ยเดี๋ยวโดนเลยละ
อืม
อันน้องกบส่วนนั่นคนนี้ได้พวกกูจูไปทางไรหนนะ คืนนั้นไม่เคยเมียก็มาไม่น้องกบออกตัวตัดกูจูบยันแม่มกบมูกูดังแปลบ ไข่ชอแต่เปรต ไม่ใช่กบมูก น้องกบตำปีต้องเหี่ยวตั้งกางเกงเลย หันนะ ร้อยเปียของเขา ชอบกันนะครับเด็ก ก็ไม่รักดิแกก็รักดิเต็มปรื้ด รักกี้อันมาตึงในอันนี่ใจเด็กวัยรุ่นตักพิษเลยคนเลวควรอันเด็กตักพิษเลยคนเลวเลย มาเที่ยวเดินอยู่ในอันนี่กว่าป้ามาตึงกว่าเดินเดินนี่เจ้าวันเล่นกูตักเลยหนุ่มกว่า หล่อเฟี้ยวเจ้าตองคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย หนุ่มกว่า หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย วันก่อนละไปเที่ยวบาบอน วันนั้นละผมไปเที่ยวบางบอนเห็นสาวๆเข้ามาออนถามว่าพลเอกสุนทรใช่ไหมเนี่ย มึงนี่เหรอของเด็กแรกเป็นจันทุนต้นใจควันกูก็ไม่โบแรงจะแรงว่าหนุ่มกว่า หลอกแววเดินเหยียบโลกแมวขี้แล้วแล้วแต่เดีย อย่าอุบาทได้ตัว
ทีแรกดูน้ำแค่นี้ไม่ต้องใส่ชูชีพกัน
หนุ่มกว่า หลอกแววผมนายแก้วรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย หนุ่มกว่าหลอกแวว ผมนายแก้วรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย วันก่อนเราไปซอยอ่อนนุช วันก่อนไปเที่ยวซอยอ่อนนุชเห็นสาวๆมาชี้จุดถามว่าพระวัดโกมุตใช่ไหมเนี่ย จัดตายโอ้ แต่เห็นว่าแววนึกว่าพระแต่มึง ไม่ย่อกับกูไอ้เปรตนี่ เกลียดอีไทย